ครับขึ้นไวแล้วก็เคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูงนะครับ จะได้เห็นว่าการเข้าพื้นที่นั้นนะครับ จะต้องทำการสำรวจก่อนครับว่าพื้นที่ที่จะลงนั้นมีความเหมาะสมทางภูมิประเทศหรือไม่นะครับ
ค่ะ
มีป่าไม้หรือว่ามีพื้นที่อันตรายมีไฟลุกลามขนาดไหนผู้เกียรติทุกท่านเห็นผ่านจอภาพครับ ขณะนี้คือกล้องนะครับที่ติดไว้กับเจ้าหน้าที่ พี เจ ครับผู้เป็นหน่วยเหมือนเสมือนหน่วยรบพิเศษนะครับในยามศึกสงครามและในกรณีนี้นะครับจะเป็นผู้ที่เข้าไปยังพื้นที่เกิดเหตุในการช่วยเหลือเป็นหน่วยแรกครับ
ค่ะและสำหรับเจ้าหน้าที่ พี เจ ที่น้องๆเห็นอยู่ในขณะนี้นะคะที่พี่บูบอกไปแล้วว่าเป็นรบพิเศษรบพิเศษมีมากกว่าการรบได้นั่นก็คือการปฐมพยาบาลเอง
ถูกต้องนะครับ ซึ่งจะมีขีดความสามารถในนี้นะครับ เรากำลังช่วยกันลุ้นครับว่าเจ้าหน้าที่ พี เจ ของเรานะครับ จะหาพิกัดลงได้อย่างเหมาะสมหรือไม่นะครับ แล้วก็จะปลอดภัยพื้นที่นะครับ รวมถึงสถาบันเวชศาสตร์การบินนะครับ เพื่อที่จะส่งทีมที่เกี่ยวข้องไปทำการช่วยเหลือได้ในเบื้องต้นก่อนครับ
แล้วก็คุณหมอด้วยนะคะซึ่งทั้งหมดนี้จะมีการสถาปนาแล้วก็คัดกรองผู้ที่ได้รับบาดเจ็บเป็นลำดับแรกเลยนะคะแต่ชุดนี้จะปฏิบัติการในพื้นที่ที่ยากแก่การเข้าถึงทางรถนะคะอันนี้เราก็เลยนำปรับมาใช้ให้ทุกท่านดูนะคะ
ได้เข้าไปเห็นนะครับว่าด้านในพี่ๆกำลังเตรียมการกันอย่างทั่วท่านทุกทีนะครับ เพราะว่าภายใต้พื้นที่นั้นเนี่ยจะต้องอาศัยการ
ค่ะ อ่า
uh, and now we will divided from the passengers and many injury to divided in cases, even from the red case, yellow case, green case, and the black case.
ในพื้นที่นะคะได้วิทยุกลับมาบอกแล้วว่าผู้ที่ได้รับบาดเจ็บมีอาการหนักมากน้อยขนาดไหนหรือว่าต้องการอุปกรณ์เสริมใดบ้างนะคะซึ่งก็จะมากับเฮลิคอปเตอร์ในวันนี้นะคะก็คือเจ้าหน้าที่จากโรงพยาบาลค่ายประจักษ์ศิลปาคมนั่นเองนะคะเป็นทีมของ Flight Nurse ทั้งหมดเลยนะคะ มาแล้วนะคะพี่บูเห็นไหมคะว่าลำใหญ่มากเลยนะคะ
Provide the Sky Doctor from the Prachak Silpa Comfort Hospital and rescue the passenger in the second first. That this is the how that we operate this mission according to the condition of time and area of the crashing. เฮลิคอปเตอร์ เอ็ม ไอ สิบเจ็ด นะครับ และก็ทำการเคลื่อนย้ายนะครับ ไปยังพื้นที่ในการลงจอดเฮลิคอปเตอร์ของจังหวัดอุดรธานีต่อไปนั่นเองครับ
ใน
And now the M I seventeen has departed from the target area to send the passenger to the other step of the evacuation that will provide the ambulance from hospital. เฮลิคอปเตอร์สีเด่นสดใสมากนะครับ
เปิดไซเรนมาเลยนะคะ นี่คือเฮลิคอปเตอร์แบบ เค เอ สามสิบสอง จากกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยค่ะ ซึ่งเข้าประจำการเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นี่เอง
From Department of Disaster Prevention and Mitigation that we provide a special evacuation, not just only for the case, and we also provided in many cases for search and rescue, and they can serve in many missions, including of the fire fighting and fire control, search and rescue, and also the medical evacuation as well.
ก็เป็นการบูรณาการนะคะ ประสานสอดคล้องกันของหน่วยงานที่มีศักยภาพในด้านต่างๆของแต่ละจังหวัดนะคะ ซึ่งวันนี้เรายกตัวอย่างกันที่จังหวัดอุดรธานีนั่นเองนะคะ เป็นจังหวัดที่เรียกได้ว่าเป็นจังหวัดแม่แบบให้กับอีกหลายพื้นที่เลยนะคะ
ซึ่งตอนนี้นะครับอย่างที่ได้เห็นว่าแผนแบบที่เกิดขึ้นนี้นะครับ เราจะสมมุติสถานการณ์ในพื้นที่จากการที่เครื่องนะครับเข้าไปช่วยเหลือยังพื้นที่เกิดเหตุนะครับ หลายห่วงหลายโอกาสด้วยกันครับ คือการเตรียมความพร้อมของโรงพยาบาลจากทุกภาคส่วนครับ อย่างที่ได้เห็นตอนนี้นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของรถพยาบาลนะครับที่มาสนับสนุนนะครับจากเทศบาลหนองสำโรงนะครับ ซึ่งจะไทย อี เอ สี่สิบสอง นะครับในการที่จะถ่ายทอดภาพสัญญาณเพื่อรักษาความปลอดภัยตลอดจนมีการดูแลในห้วงอากาศหรือพื้นที่ที่เกี่ยวข้องครับได้อย่างมีประสิทธิภาพ ซึ่งสิ่งที่สำคัญคือต้องถ่ายทอดภาพมายังส่วนบัญชาการและควบคุมหรือว่า
ค่ะ
ซี ทู ที่ได้บอกนี่แหละครับ ไทยครับหรือว่าในพื้นที่จังหวัดอุดรธานีนี้ก็คือทั้งภาคเอกชนจากโรงพยาบาลต่างๆนะครับ ซึ่งการซ้อมครั้งนี้จะสื่อให้เห็นถึงความพร้อมนะครับ และความร่วมแรงร่วมใจครับที่เราจะช่วยเหลือนะครับพี่น้องประชาชนและเพิ่มศักยภาพนะครับในการค้นหาและช่วยชีวิต อันนี้ไม่ใช่แต่เพียงภาพสะท้อนของความพร้อมทางด้านการแพทย์หรือว่าการบริการนะครับ
ค่ะ
แต่นี่คือความเชื่อมั่นครับที่จะสื่อออกไปให้กับประชาชนในประเทศนะครับ รวมถึงนักท่องเที่ยวครับที่จะเดินทางมายังประเทศไทยว่าเรามีความพร้อม นะครับแต่ด้วยข้อจำกัดนะครับไม่ว่าจะเป็นสภาพอากาศหรือว่าแรงกำลังนะครับของใบพัดเฮลิคอปเตอร์เนี่ยส่งผลต่อความพร้อมและความปลอดภัยของผู้เกี่ยวข้องใกล้เคียงทั้งสิ้นนะครับ ซึ่งจะต้องเป็นเรื่องความเรียบร้อยนะครับแล้วก็
นะคะก็ได้ประสานไปยังทั้งทีมกู้ภัยนะคะ แล้วก็เทศบาลที่อยู่ใกล้เคียงพื้นที่ให้เตรียมรถนะคะ เพื่อที่จะเข้าไปรับเคสสีเหลืองนะคะ อื่นๆกลับมารักษาต่อนั่นเอง
ครับอาจจะมีทั้งการจราจรทางอากาศหรือว่าการเข้ามานะครับยังพื้นที่จากไม่ว่าจะเป็น รถอื่นๆหรือว่าหรือว่าบุคคลที่อาจจะเข้าใกล้เคียงเนี่ยอาจจะได้รับอันตรายโดยที่ไม่ทันคาดคิด ซึ่งเราก็จะมีเจ้าหน้าที่นะครับในการป้องกันพื้นที่ต่างๆเนี่ยให้มีความเรียบร้อยครับไม่ให้เกิดการ
ค่ะ
เข้ามาสู่อันตรายได้นะครับ
ค่ะและในครั้งนี้ก็ถือเป็นโอกาสดีนะคะ ที่น้องๆนะคะ จากเทศบาลหกรวมถึงแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ ที่จะได้มาดูการสาธิตซึ่งในชีวิตจริงเราไม่เห็นแน่นอนนะคะพี่
ตัดเข้าสู่นะครับในส่วนของ scenario ที่สองนะครับซึ่งจะเป็นการทดสอบการใช้แผนปฏิบัตินะครับ
แจ้งผู้อำนวยการท่าอากาศยานนานาชาติอุดรธานี รวมถึงผู้บังคับการกองบิน ยี่สิบสาม เพื่อปฏิบัติตามระเบียบของสนามบินอุดรธานีว่าด้วยแผนฉุกเฉินต่อไปค่ะ
Ladies and gentlemen, and now we approaching the second scenario of the search and rescue demonstration today and slip out of the runway three zero. The control tower notified the accident and the fire accident through the local area. The officer has report to the director of Udon Thani International Airport and Wing twenty-three. มีน้ำครับบนรันเวย์แล้วเหมือนลื่นนะครับ เหมือนรถลื่นนี่แหละครับ แล้วก็ถลายออกด้านนอกนั่นเอง
ค่ะโอ้ตอนนี้ถลายมาทางนี้แล้วนะคะ ตอนนี้ถลายมาแล้วนะคะ
ถลายมาถึงหน้าน้องๆเลยนะครับ
ถลาย ถลายยาวมาไกลเลยนะคะ ตอนนี้นะคะ
อ่านะครับซึ่งก็จะ อ่าได้ยินเสียงนะครับนี่คือ เหตุฉุกเฉินเกิดขึ้นนะครับ
น้องๆได้ยินเสียงกริ่งนี้เป็นเสียงกริ่งฉุกเฉินของท่าอากาศยานอุดรธานีนั่นเองนะคะ
Now we see that we simulate of the aircraft A T R seventy-two dash six hundred have hydroplane and slip out of the runway through the in front of you now.
Followed by the fire and rescue team.
And we just collaborate and integrate all the S A R units.
กู้ภัยจากท่าอากาศยานอุดรธานีพร้อมด้วยกองบิน ยี่สิบสาม นั่นเองพร้อมกันนะคะ
And as we see by the fire truck that provide the firefighting to the crashing aircraft, we also have the medical team to set up the triage that will divide the
ไม้ตั้งตรงแรกตรงนั้นนะคะ
ถึงผู้โดยสารครับว่าตอนนี้สภาพผู้ป่วยเป็นอย่างไรด้านใน
หัวหน้าชุดของแต่ละส่วนด้วยนะคะ เอาละค่ะ ตอนนี้ก็วิ่งมายังจุดรวมพลแล้วนะคะ
หรือว่าจะอยู่ในตามทางพื้นทางเดินก็ตามนะครับซึ่งเรียกว่าในจุดนั้นเนี่ยอันตรายมากนะครับในการเข้าไป
ค่ะ ค่ะ
Provide the information to the police wing and now we have the
ฟ้าค่ะพี่บูมแล้วก็ทันสมัยที่สุดในเมืองไทยตอนนี้เลยนะคะ ทุกท่านอาจจะสังเกตจากซีนแรกค่ะ เรามีการนำเฮลิคอปเตอร์ทางทหารมาปรับใช้ เราปรับพื้นที่ข้างในเฉยๆ ให้บรรทุกได้ แต่ในเฮลิคอปเตอร์ลำนี้ค่ะพี่บูมมีของที่เรียกว่า เหมือนบนรถพยาบาลเลยถูกติดตั้งอยู่แล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องช่วยหายใจ เครื่องกระตุกหัวใจนะคะ เครื่องให้น้ำเกลือ เครื่องดูดเสมหะ เวชภัณฑ์และอุปกรณ์กู้ชีพต่างๆ แล้ววันนี้นะคะก็เป็นอีกหนึ่งโอกาสนะคะที่เราได้มีส่วนร่วมค่ะ ในการพัฒนาแสดงถึงความพร้อมของประเทศไปพร้อมๆกันนะคะ เพื่อปรับอีกหนึ่งตัวชี้วัดของประเทศ เพิ่มความมั่นใจในระดับสากลนั่นเองค่ะ
จะขออนุญาตยังไม่เรียกเป็นชื่อหน่วยครับเพื่อป้องกันความสับสนในวันพรุ่งนี้นะครับจึงขออนุญาตเรียกลำดับเป็นหน่วยที่หนึ่งหน่วยที่สองหน่วยที่สามไปเป็นต้นครับจนครบห้าหน่วย
ไม่น่าเชื่อเลยพี่บูมว่ารถจะเยอะขนาดนี้ สำหรับซีนสั้นๆที่เราเห็นไปในชั่วโมงครึ่งที่ผ่านมานะคะ
โอ้โหเรียกว่า และขอเสียงปรบมือให้กับทุกส่วนนะครับเดินระยะสองไปด้วยเลยนะครับเพื่อให้เหลือจุดอ่าละครับแล้วก็ขอบคุณครับขอเสียงปรบมือให้กับการซ้อมในนี้อีกครั้งนะครับในวันที่หนึ่งสิบวันนี้คือรอบรองชนะเลิศครับและก็ทำมาได้อย่างรอบชนะเลิศอย่างแน่นอนครับวันนี้ครับ ขอแจ้ง ทีนี้นะครับทั้งจาก ที่โรงต่างๆกระทรวงต่างๆหรือว่า